เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บลูมเบิร์กเขารายงานเนี่ยเขาอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของดร.ชนินทร์ ชลิตสราพงศ์รองประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่า proposal ล่าสุดของสหรัฐตกลงไทยจะให้สินค้าสหรัฐเข้ามาแบบ 0% ได้ 90% ของสินค้าสหรัฐที่ส่งมาเมืองไทยตามตัวเลขของหอการค้าไทยเนี่ยสินค้าสหรัฐที่ส่งมาขายเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มีประมาณ 11,000 ชนิดไล่ตั้งแต่ถั่วเหลืองข้าวโพดเนื้อหมูอะไรพวกเนี้ยเราจะลง เหลือ 0% ไม่เก็บเลยเนี่ยประมาณ 10,000 ชนิดส่วนที่เหลืออีก 10% ไม่เปิดให้ 0% ขอปกป้องโดยข้อเสนอนี้เรานำส่งสหรัฐไป ในวันที่ 17 กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนอกเหนือจากให้สินค้าสหรัฐเข้าเมืองไทยได้ 0% ในสัดส่วน 90% ของสินค้าทั้งหมดที่สหรัฐส่งมาไทยแล้วเนี่ยข้อเสนอใหม่ที่เราส่งไป ยังมีการยกเว้นภาษีให้กับบริการดิจิทัลสัญชาติอเมริกันที่เปิดให้บริการในประเทศไทยพี่นาไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไปอย่าง Amazon เนี่ย ซึ่งมันอาจจะมีเรื่องภาษีอะไรที่เป็นการ ดิจิทัลแล้วเป็นบริษัทสหรัฐที่เปิดให้บริการในประเทศไทยหรือให้บริการกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทยอันนี้เราจะยกเว้นให้เขา นอกเหนือจากนี้อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ยังจะซื้อเครื่องบินโบอิ้งจากสหรัฐอยู่ เราจะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG รวมถึงเราจะซื้อข้าวโพดถั่วเหลืองและข้าวบาเล่จากสหรัฐด้วยอันนี้คือข้อเสนอใหม่แล้วดร.ชนินบอกว่าข้อเสนอนี้เนี่ยจะทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าไทยลงไปได้ 70% ภายใน 3 ปี แล้วจะอยู่ในภาวะสมดุลภายใน 5 ปีนั่นแปลว่า เรายอมให้เขามากขึ้นทางดร.ชนินเนี่ยบอกว่าตอนนี้ที่เรายื่นข้อเสนอนี้ไปเนื่องจากคาดหวังว่าสหรัฐ จะลด ภาษีศุลกากรที่ตั้งกับเราไว้ 36% ให้เหลือ 18-20% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียง กับที่เวียดนามและอินโดนีเซียได้เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ได้ตัวเลขนี้ เราแข่งขันกับเขาลำบาก